เป็นหญิงอายุ สิบเก้า ปีนะ
ครับ
คือกำลังจะไปทำงาน ปรากฏว่าไปเจอผู้หญิงสติไม่ดีจู่ๆก็มาทำร้ายร่างกายเลือดอาบหน้าเลยค่ะ แต่พอโดนจับได้เธอตอบว่าอย่างไร คุณผู้ชมลองชมคลิปนี้ดูค่ะ
ไม่ทันเห็นมันคว่ำแล้วอ่ะมันทำร้ายแล้วเราวิ่งมาไม่ทัน
ตีเขาทำไมอ่ะ
อ้าวเขาทำพี่ก่อนนะน้องไม่
เขาไม่ทำอะไรพี่อ่ะ
อ้าวก็เขาตีพี่มาก่อนนะ
ตีพี่ได้ไงไปหาเขาเลยไปตีเขาหัวแตกอ่ะ
อ้าวก็เขาตีพี่ก่อนนะหัวพี่ก็แตกเหมือนกัน
ไปตีเขาได้ไง ไหนหัวพี่ไหนหัวแตก
นี่ไงหัวกูแตกแต่ไม่ได้แตกที่นี่
แตกที่ไหน
แตกที่ดูไบ
แตกที่ดูไบ
เออ
ไม่ได้งั้นไปหาตำรวจแล้ว
มึงก็ไม่เอาตำรวจมาหากูดิ
นี่หญิงสติไม่ดีครับเหมือนคลุ้มคลั่งนะไปทำร้ายร่างกายหญิงอายุ สิบเก้า ปีจนเธอเลือดไหลอาบหน้าที่ป้ายรถเมล์ย่านชิดลมนะครับแต่พอมีพลเมืองดีเขาตามไปจับตัวเธอก็กลับอ้างนะเธอบอกอะไรอ่ะหัวแตกเหมือนกันนะแตกที่ไหนแตกที่ดูไบ
อืม เดี๋ยวก่อน
อยู่ชิดลมไม่ใช่หรอหัวแตกที่ดูไบนะจะให้ไปหาตำรวจก็ไม่ไปบอกเอาอยากเจอก็มาหาเองสินี่บอกให้ตำรวจมาหาเองด้วยนะครับทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปหาหญิงสาวผู้บาดเจ็บนะครับเธอก็เล่าวินาทีระทึกให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อ สี่ กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้ตอน เก้าโมงเช้าครับกำลังจะไปทำงานก็เดินสวนกับผู้หญิงที่ก่อเหตุตรงป้ายรถเมล์แถวแถวถนนชิดลมลักษณะการแต่งตัวเหมือนคนเร่ร่อนถือกระเป๋าผ้ามาหนึ่งใบ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ชี้หน้าใส่เธอ พร้อมกับด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเลยนะ ตอนนั้นเธอรู้สึกมึนงงกับเหตุการณ์ตรงหน้า เพราะว่าไม่รู้จักจริงๆ ไม่เคยเห็นผู้ก่อเหตุมาก่อนด้วย จึงถามกลับไปด้วยนะว่าอะไรนะคะ ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะเดินปรีเข้ามาผลักที่หน้าอกจนเธอกระเด็นเลยนะ
ครับ
จากนั้นใช้กระเป๋า ซึ่งคาดว่าในกระเป๋าเนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยคุณผู้ชม
อ่า จำลองให้ดูนะอันนี้
เออภาพจำลองคุณผู้ชมในกระเป๋าเนี่ยมันหนัก
ครับ
น่าจะมีของมีคมอยู่ในกระเป๋าแหละไม่เช่นนั้นหัวเธอจะแตกเหรอ
นั่นน่ะสิ
ฟาดไปอย่างแรงคุณผู้ชมเคราะห์ดีนะที่ คนที่ก่อเหตุเนี่ยหนีไปได้ไม่ไกล พลเมืองดีก็เลยช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ จากนั้นโทรเรียกตำรวจค่ะ
เดินสวนกันนะคะ แล้วแบบว่าเขาเล็งเล็งเป้ามาที่หนูอะค่ะ แบบว่าหนูก็เดินมาของหนูดีๆอะค่ะ แล้วเขาก็ชี้หน้าด่าหนูว่า เอ้า พ่อแม่ส่งมาขายเหรอหนูก็เลยหนูก็เลยหันกลับไปค่ะว่าอะไรนะคะ หนูก็เลยแบบนี้ก็เลยแบบ มันก็เลยเขาทีอ่ะ เขาก็เลยมาผลักหน้าอกหนูผลักหน้าอกหนูแล้วก็เขาก็ลงมือเลยอะค่ะ คือมันมีในกระเป๋าเขาอะค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าตอนที่หนูโดนอะมันโดนอะไร เพราะว่าเขา เขาเอากระเป๋าอะค่ะ มาฟาดเลย แล้วหัวหนูก็แตกเลยค่ะ
โอ้โหนี่เอากระเป๋ามาฟาดแล้วหัวก็แตกนะครับตำรวจเนี่ยจับตัวผู้ก่อเหตุไปแล้วเป็นหญิงอายุ สามสิบสาม ปีนะครับนี่คนนี้เอามาสอบปากคำดำเนินคดีส่วนที่เราวงกลมสีแดงๆเอาไว้นี่คือสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของเธอคุณสจี
อุ้ย
สว่านไฟฟ้าหนึ่งเครื่อง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
หนักไหมล่ะ
ไม่ใช่ช่างนะ แต่มีสว่านไปเอามาจากไหน
<laughs> เออ พกมาทำไมขโมยมาหรือเปล่าเออเดี๋ยวต้องไปสืบกันต่อนะครับส่วนคนเจ็บก็ถึงบางอ้อแล้วว่าทำไมหัวแตกพอได้เห็นภาพภาพนี้พกสว่านไฟฟ้าใส่ไว้ในกระเป๋าก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางเรียบร้อยนะครับ
นั่นนะสิ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ